สวัสดีครับ นี่คือ insight News คลั่งรักหนักมากเต๋อลั่นรอได้ทั้งชีวิต เจ้าสาวผมคือใหม่ดาวิกาเท่านั้น เผยแฟนสาวงานแน่นถึงปีหน้าอยากให้ทำงานก่อน ทำเอาแฟนๆเกือบได้กรี๊ดกันกับคลิปล่าสุดของเต๋อ ฉันทวิชช์ ธนะเสวี กับใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ถ่ายมุมสูงในทริปมัลดีฟล่าสุด นึกว่างานนี้สาวใหม่จะได้เป็นว่าที่เจ้าสาวอีกคน เมื่อได้เจอหนุ่มเต๋อที่มาร่วมงานเซนีเอเชีย 2023 Reception Night ที่ไอคอนสยาม ผู้สื่อข่าวได้ถามถึงทริปมัลดีฟกับสาวใหม่ ดูจะหวานเป็นพิเศษ เต๋อยืดอกตอบว่าที่ทำไปมันเป็นอิทธิพลของความรัก ผมห้ามใจตัวเองไม่ได้ ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป แต่มารู้อีกทีคือ เรารักเขามาก ก็เลยทำให้เขาครับ คนรอช็อตคุกเข่าหรอ ยังครับ หลายฝ่ายก็พยายามบอกว่าอย่าพึ่งนะ จริงๆ ส่วนคลิปที่หลายคนพูดถึง ตอนทำก็ไม่ได้คิด แต่พอทำเสร็จปุ๊บคนก็เริ่มมาพูดว่ามันน่าลุ้นนะ พอเราไปดูมันก็น่าลุ้นจริงๆ ก็มีเข่าสั่นๆนิดนึงเหมือนกัน แต่ยังก่อน เพราะน้องเขางานเยอะมาก และที่น้องบอกว่าพี่กล้าเตะตัดขาตลอด ก็จริงครับ พอเข่าจะลงจะลงปุ๊บเตะปาบ ต้องกลับมายืนใหม่ ถามว่าทำตามหัวใจตัวเองไม่ได้หรอ คือหัวใจโดนเตะตัดขาก็เจ็บเหมือนกัน เลยต้องรีบลุกขึ้นมาก่อน แล้วอยากคุกเข่าขอแต่งงานเลยไหม ยังครับ คือตอนนี้งานน้องเขาเยอะมาก รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังพุ่ง อยากจะให้เขาทำงานไปก่อน เราทราบตารางงานกันอยู่แล้วครับ งานเขาปีนี้ไปจนถึงปีหน้าแน่นมากเลย บอกเลยว่ายังไม่ใช่ปีหน้าแน่ๆ แต่ยังคุยกันบ่อยๆนะครับ มีการคุยกันเรื่อยๆ จริงๆผมก็พร้อมมาตลอด แต่อยากให้ได้เวลาที่เหมาะสมและดีที่สุดครับ แล้วบอกเขาไหมว่าให้เบางาน งานมาต้องเอาก่อน แต่ถามว่าคิดไว้ไหมถ้าต้องปีไหน คือไม่ได้เชิงแพลนแบบจริงจังนะ แต่ก็มีคิดคิดบ้างเล็กน้อย ปีหน้างานน้องแน่นมาก แต่ปีถัดไปงานเริ่มเบาๆแล้ว แต่อาจจะมีเพิ่มอีก ต้องรอดู เอาเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วกัน ผมรอได้ทั้งชีวิตครับ เจ้าสาวผมคือใหม่ดาวิกาเท่านั้น น้องบอกเวลาอยู่กับเขา ผมดูเขินหรอ ไม่รู้สิ จนถึงตอนนี้ ผมก็ยังเขินเขานะ เวลามองหน้าเขาก็เขิน เขาสวยครับ และเขาก็น่ารัก มันก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุข เขาแซวผมตลอด เหมือนเขารู้ว่าเวลาเขาพูดอะไรแล้ว ผมจะตื่นเต้น เขาก็ยิ่งชอบ ผมงี้เขินเลย แล้วดูหลงใหม่ขึ้นหรือเปล่า ยอมรับว่าหลงมากขึ้นเรื่อยๆนะ ต้องเป็นพลังแห่งความรักแหละ อธิบายไม่ได้ เวลาอยู่กับเขาโบ๊ะบะแบบนี้ไหมหรอ ก็มีบ้าง แต่อาจจะไม่มาก ไม่ใช่เกรงใจครับ แต่ไม่อยากให้เขารู้สึกไม่ดีเลย ผมก็พยายามดูแลเขาให้ดีที่สุด จริงๆแล้วผมว่าเวลาต้องอยู่ด้วยกันสองคน มันมีความโบ๊ะบะเยอะนะ แต่เขาชอบแกล้งผม ชอบแหย่ อะไรที่ทำให้เราคลั่งรักขนาดนี้หรอ ไม่รู้สิ แปลกมากครับ ยิ่งเวลาผ่านไป ผมยิ่งรู้สึกมีความสุขมากขึ้น และยิ่งรักเขามากขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วทริปมัลดีฟเป็นอย่างไรบ้าง บรรยากาศที่ทะเลก็โรแมนติกนะครับ อยู่กับทะเลสวยๆ และอยู่กับคนที่เราอยากแชร์ความสุขด้วย แชร์โมเมนต์ด้วยกัน มันก็ happy ครับ ทริปนี้ผมเป็นตากล้องหลักเลย ผมก็ภูมิใจที่จะบอกว่า ผมพัฒนาฝีมือในการถ่ายรูปขึ้นมาแล้ว จากแรกๆอาจจะมีการทะเลาะกันบ้าง เพราะนางแบบสวยด้วย คือกล้องอะไรก็ได้หยิบมาถ่ายยังไงก็สวย เครื่องคิดเลขถ่ายก็สวย ไม่ต้องเอากล้องหรอก แค่ทำมือเป็นกล้องทำท่าก็ยังสวยงงมาก รูปผมกับเขาเป็นคนถ่ายให้ครับ โชว์ได้ตามโอกาสครับ เวลาเขาถ่ายให้ เขาก็มีอู้นิดนึงเหมือนกันนะ คือเรื่องถ่ายรูป เมื่อก่อนน้องเขาจะมีมาตรฐานสูง แต่ตอนนี้ผมก็ภูมิใจที่จะพูดว่า ผมไปถึงมาตรฐานนั้นแล้ว 3-4 ทีเขาก็บอกว่าสวยทุกอัน เลือกไม่ถูก ไม่ต้องถ่ายใหม่ ทริปนี้เขาก็เซ็กซี่เหมือนกัน ผมก็โอเคมากครับ อะไรที่เขามั่นใจ ผมรู้สึกว่าความมั่นใจมาทำให้เขามีความสุข และจะเปล่งออร่าออกมา ถามว่าห่วงไหม ก็ในระดับที่เขาสามารถใส่ได้ ถ้าเขามั่นใจ ผมว่าเขามีวิจารณญาณที่ดีอยู่แล้ว ในการที่จะเลือกว่าเยอะไป น้อยไป ผมก็สแกนทุกอัน เพราะผมเป็นคนถ่ายเอง ผมไม่ได้เลือกลงให้นะ เขาก็เอาไปลงของเขาเองเลย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ